สวัสดีครับนักเรียนม.1 นะครับ <coughs> วันนี้มาดูในใบงานที่ 3.3 นะครับ ก็คือคุณค่าของการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนวิธีการปฏิบัติตนนะครับ ในการแก้ปัญหาพฤติกรรม การเบี่ยงเบนทางเพศนะครับ มาดูสาเหตุของการเบี่ยงเบนทางเพศก่อนนะครับ ก็บอกว่า1นะครับคือการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัวนะครับ เช่นการแต่งกายนะครับ การปลูกฝังค่านิยมทางเพศนะครับ การขาดความอบอุ่น การถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง หรือการขาดสัมพันธภาพที่ดีของครอบครัวเป็นต้นนะครับ 2. การมีบุคลิกภาพที่แปรปรวนอันเนื่องมาจากจิตใต้สำนึกนะครับ เช่นการรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยทางรูปร่างหน้าตาและความสามารถทางเพศนะครับ จึงพยายามที่จะสร้างจุดเด่นให้กับตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับนะครับ 3. ความรู้สึกเก็บกดนะครับ มีสาเหตุอันเนื่องมาจากค่านิยมทัศนคตินะครับ ประเพณีวัฒนธรรม รวมถึงประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ ในเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสม 4. สภาพแวดล้อมนะครับ สิ่งยั่วยุต่างๆนะครับ ที่มีผลต่อพฤติกรรมการเบี่ยงเบนทางเพศนะครับ ของวัยรุ่น เช่น การได้รับอิทธิพลจากสื่อต่างๆ ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากสื่อเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นสังคมแห่งโซเชียลมีเดียนะครับ เราเนี่ยเป็นคนที่เล่นโซเชียลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสื่อที่เราเสพมาเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ มันเป็นดาบสองคมนะครับ มันก็ส่งผลตรงนี้ต่อเราได้นะครับ ต่อพฤติกรรมการเบี่ยงเบนทางเพศได้นะครับ 5นะครับ การเลียนแบบพฤติกรรมที่แสดงออกถึงการเบี่ยงเบนทางเพศนะครับ โดยวัยรุ่นมองเห็นว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะได้รับความสนใจและยอมรับจากบุคคลอื่นนะครับ จึงทำให้การเลียนพฤติกรรมต่อๆเนี่ยจนกลายเป็นค่านิยมนะครับ นี่ก็คือสาเหตุนะครับ สาเหตุ มาดูลักษณะของการเบี่ยงเบนทางเพศนะครับ 1 คือความแปรปรวนในเอกลักษณ์ทางเพศของตนนะครับ บุคคลที่มีพฤติกรรมทางเพศไม่สอดคล้องกับเพศของตนเองนะครับ ซึ่งมีความสุขและพอใจอารมณ์ทางเพศจากการได้แต่งตัวนะครับ หรือแสดงท่าทางที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับ คือชายอยากเป็นหญิงนะครับ หรือหญิงอยากเป็นชายนะครับ มีความพึงพอใจในการรักใคร่เพศเดียวกัน หรืออาจจะรักได้ทั้งสองเพศ เช่น รักกับเพศนะครับ บางคนเนี่ยสมัยนี้เนี่ยผู้ชายก็อยากเป็นผู้หญิง ผู้ชายมาหนูสวยไหม สวยหรือเปล่า ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ส่วนผู้หญิงมา สวัสดีครับ ผมหล่อไหมครับ มันก็จะเป็นพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ในปัจจุบันซึ่งมันจะมีเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาหลายอย่างจากที่ครูอธิบายไปในข้อแรกนะครับ 2 พฤติกรรมเบี่ยงเบนในการปฏิบัติทางเพศนะครับ ก็คือเป็นพฤติกรรมผิดปกติทางเพศที่อาจส่งผลกระทบที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคติดต่อทางเพศนะครับ ทำให้เสียบุคลิกภาพในความเป็นตนเอง เกิดการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ อันเป็นเหตุให้ครอบครัวแตกแยกนะครับ โดยสามารถพบเห็นได้ในหลายลักษณะดังนี้ หนึ่งก็คือการถ้ำมองนะครับ เพศร่วมสายเลือดนะครับ ชอบอวดอวัยวะเพศนะครับ เพศกับวัตถุนะครับทำอนาจารเด็กนะครับ ตัณหาจัดเบียดเสียดนะครับพูดจาลามกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางในการปฏิบัติทางเพศนะครับ มาดูการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาพฤติกรรมการเบี่ยงเบนทางเพศนะครับหนึ่งคือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะครับ โดยการยอมรับตนเองนั่นเองนะครับ 2. การมีค่านิยมและทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับบทบาททางเพศที่ถูกต้องนะครับ 3. ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมนะครับ และเมื่อมีปัญหาก็ควรปรึกษาแพทย์ 4 คือการศึกษาหาความรู้นะครับ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเพศที่ถูกและเหมาะสม ตามสังคมขนบธรรมเนียมนะครับ 5. มีทักษะในการดูแลและป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากการคุกคามทางเพศนะครับ ซึ่งในใบงานที่ 3.3 นะครับ ก็ให้นักเรียนเขียนวิธีปฏิบัติตนในการแก้ปัญหาพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศนะครับครูยกตัวอย่างครับหนึ่งก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองนะครับ ยอมรับตนเองให้ได้นะครับ2ก็คือใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆ แก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาดนะครับ 3. มีค่านิยมและทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับบทบาททางเพศที่ถูกต้องตามบรรทัดฐานของสังคมนะครับ ให้เราตอบประมาณนี้นะครับ ในการแก้ปัญหาพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศนะครับ ก็ตอบไปประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 10 ข้อแล้วกัน โอเคนะครับ